จากครั้งที่แล้วนะครับ ที่มันหมดรุ่นไปแล้วนะครับ ก็ เราได้พ่นจีพัทไปสามรอบ สิบ สิบวันรอบสิบวันรอบนี้ครบหนึ่งเดือนนะฮะดูเขาฟื้นคืนชีพขึ้นมา แล้วก็ มีการต่อยอดนะฮะแล้วก็มีดอกติดชุดใหม่อีกครับ นี่น่าจะได้เก็บอีกประมาณสักสามรุ่น
เดี๋ยวเรากำลังจะมาทำ ฟื้นฟู ต้นเอ่อ มะเขือเทศนะครับ ที่ตอนนี้กำลังเป็นโรคเชื้อราแล้วก็เพลี้ยแล้วก็ไวรัสนะครับ เราจะกำจัดทีเดียวพร้อมกันไปเลยนะครับ <coughs> ดินดีมากครับ อยู่ที่ เกือบเจ็ดนะครับ แล้วก็ N N ก็สูงสูงเกินไปแต่ว่าดีโอเค P P ก็สูง K K ต่ำไปนิดนึงแต่ใช้ได้ครับ ไม่มีปัญหา
โดยรวมถือว่าดินโอเคถ้าดิน
ดีดินดีมาก
ถ้าดินดีเนี่ย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะอาจารย์
เอ่อแก้โรคง่าย <coughs> เชื้อโรคมันก็จะไม่ระบาดรุนแรงนะครับ <coughs> เดี๋ยวตัดกัน
อันนี้สภาพก่อนที่ จะรักษาใช่ไหมคะ
ใช่ <coughs> จะขวัญเดินเดินถ่ายตรงนู้นเลยที่โสมๆนั่นแหละ แล้วเดี๋ยว จะพ่นให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ <coughs> ใครสะพายก็สะพายเดี๋ยวผมพ่นให้ดู เราจะปรับหัวให้หงายขึ้นนะครับ มันเร่งได้ไหมครับเอาสูงสุด
เต็มสูบเลยครับ
นะเต็มสูบสูบสูบ วิธีพ่นเราก็จะพ่น
ลาแป้ง แล้วแล้วเราไม่ได้ดูแลต่อเนื่อง
อันนี้เพีย
ครับ
เพีย
อ่าไอ้นี่เพิ่งใส่ได้สองวัน เดี๋ยว อาจจะมาช่วยกันกึบกึบกึบทิ้ง
จ้ะ
เอาเข่งใส่ไป
จ้ะ
เราเอาตะกิ่ง
ก็หนูเอาถุงดำตัวมาใส่
จ้ะแล้วก็ไปเผาเลย
เดี๋ยวมันเยอะ อืม
ตัวนี้เราจะ
เดี๋ยวหนูเอามาให้ดูหนูเก็บใส่ขวด
เราเราจะเรา จะเราจะทำใหม่หมดเลย
จ้ะ
เนาะอาจารย์เนาะหรือยังไงอาจารย์ทำ
ครับได้ครับ
แผนฟื้นฟูของเราตรงนี้เราจะทำยังไงเราขอเขาไว้ลงหนึ่ง
<coughs> ตัดแต่งกิ่งเลยครับ
ตัดเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอมาพร้อมกัน ตัดยังไงจะได้บอกป้าจะให้ทำไว้รอพรุ่งนี้เราจะขึ้นมาอีก เนี่ยด้วงดู มันเป็นอย่างนี้หมดเลย
ร้อนจัดอะ
มันร้อนแล้วก็หนุนไปดูโรงพวกนี้นะ
อาจารย์โกทำอะไรคะเนี่ย
อ๋อวันนี้ <coughs> มาดูครบสามสิบวันของการใช้ เอ่อวัคซีนพืช G พัท <coughs> นะครับ ก็เลยชวนอาจารย์เล็กมาดูว่า มันเป็นอย่างไรบ้างครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ตกลงว่าแล้วผลมันเป็นยังไงคะ
ก็ ครั้งแรกที่เรามาดูกันตามคลิปเก่านะตรงนี้ก็จะเจอเชื้อราเล่นงานเยอะนะครับ แล้วก็ ต้นเขาโทรมจะทิ้งกันอยู่แล้ว ก็เลยขอไว้อีกหนึ่งชุดนะครับ หลังจากที่เราได้ใช้ ตัว G Plus นะครับ มากระตุ้นแล้วก็ทางดินนี่เราใช้ Green Plus ก่อนรอบหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็เราพ่นทางใบด้วย G Plus นะครับ แล้วก็เขาก็ยังเก็บลูกได้อีก สองสาม ชุดนะครับ จากต้นที่โทรมแล้ว ตัวนี้ครับกินได้ปลอดภัยไร้สารเคมีนะครับ
อืม
อืมอร่อย
สีเหลืองอร่อยมาก ก็ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวก็เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวจะพาไปดูเบอร์รี่ที่เราทำไว้นะฮะว่าที่ต้น
อาจารย์ลองกินให้ดูสิคะว่ามันมันปลอดสารจริงๆเปล่า
มันโทรมจนทิ้งแล้วเนี่ย
เนี่ย
อร่อยมากครับ
อ่าชิม
อร่อย
อร่อยไหมคะ
อืมรสชาติดีมากกรอบอร่อย นี่จาก <coughs> จากที่โทรมๆมันก็ยังเก็บได้อีกสองสามรุ่น <coughs> ครับนี่ยัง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 ใช้ได้อีกนะเนี่ยยอดยังเดินอยู่เลย
ยอดยังเดินยังมียังมีลูกที่ออกอยู่เลยนะเห็น
ครับ อืม เนี่ยเยอะแยะเลย
อืม
เนี่ยเต็มเลย
ใช่โอ้โหเยอะเลยค่ะอาจารย์เล็กนี่เยอะเลยค่ะ
ครับ เดี๋ยวจะให้ดูสีเหลือง สีเหลืองนี่อร่อยมาก อ่า สีเหลืองจากครั้งที่แล้วนะครับ ที่มันหมดรุ่นไปแล้วนะครับ ก็ เราได้พ่นอ่า G พัทไปสามรอบ สิบ สิบวันรอบสิบวันรอบนี้ครบหนึ่งเดือนนะฮะ ดูเขาฟื้นคืนชีพขึ้นมา แล้วก็ อ่ามีการต่อยอดนะฮะ แล้วก็มีดอกติดชุดใหม่อีกครับ นี่น่าจะได้เก็บอีกประมาณสักสามรุ่น
นี่สังเกตใกล้ๆนะลูกลูกเขียวๆนี่เยอะเลยอะ
ครับ มันกำลังเริ่มติดใหม่ฮะเนี่ยเนี่ย
ซึ่งเดี๋ยวมันจะต้องโตติดใหม่
เนี่ยครับ เห็นไหมครับ อ่า ไอรุ่นรุ่นนี้ติดใหม่ รุ่นมีดอกอยู่นี่นะครับ ส่วนรุ่นที่สุกก็สุกไปนะครับ มันก็จะมีหลายรุ่น เพราะนั้นเราจะเก็บได้อีกหลายรุ่นอยู่ อันนี้คือรุ่นที่สุก ก็เก็บไปแล้ว
นี่งานรุ่นเนี่ยอันนี้กำลัง
ครับ
เล็กๆนี่
ครับ
โอ้ดกมาก
ฝั่งฝั่งตรงข้ามก็ปลูกพร้อมกันแล้วไม่ได้ใช้ปุ๊บเนี่ยเรียบร้อยไปแล้ว
ตอนนั้นก็จบไปแล้วครับอาจารย์วันนั้นเราทดลองแล้ว
หมดอายุไปแล้ว
ไอ้ตรงนี้ ตรงนู้นเราไม่ได้ทดลอง
โอ้นี่ลูก
อืม
ดกมาก มองใกล้ๆนี่ลูกเขียวๆยังยังออกยังสดอยู่เลยค่ะ
อืมกินอร่อย
ดกมากดกมาก พี่พี่เก็บไปขวัญจะไปกินกับ โยเกิร์ต โอ้ดกมากเลยยิ่งใกล้ๆยิ่งดูสิคะนี่สวยมากเลยอะ ว่า
พี่เขาก็เก็บไปแล้วนะเนี่ยเมื่อเช้า
โหจานเยอะมากเลยอะค่ะ นี่ดูยิ่งดูใกล้ๆยิ่งเห็น เยอะมาก
อร่อยมาก หวานกรอบเลยนะฮะ ปกติมะเขือเทศกินนี่จะมีกลิ่นมะเขือเทศนะ แต่อันนี้หวานกรอบแทบไม่มีกลิ่นมะเขือเทศให้รู้เลย
จานโกเก็บมะเขือเทศไปฝากใครคะ
ก็ว่าจะเอาไปให้กิ๊กสักหน่อย
เยอะไหมคะกิ๊กอะ
ก็พอสมควรนะกะจะให้คนละลูกอ่ะ
คนละลูกนี่คือหมายถึงลูก
<coughs> คือมะเขือเทศลูกนึงก็กิ๊กคนนึงเนี่ยก็
ลูกมะเขือเทศ อ๋อ ไหวเหรอคะ
<laughs> มันมีไม่กี่กิ๊กหรอกครับเพราะมือมันแค่เนี้ย
นึกว่าจะให้ลูกกิ๊กคนละคนอะไร ไม่ใช่นะอาจารย์นะ
แล้วจานเล็กล่ะคะจานเล็กจะเก็บไปฝากใครคะ
อ๋อ อันนี้จะฝากคุณวันครับ มีอยู่คนเดียว
อ๋อ มีอยู่คนเดียว
เป็นเป็นคนโบราณครับ
อ๋อ
คนไม่ทันสมัย
อาจจะให้ทีละคนใช่ไหมคะ
แค่คนเดียวก็จะเลี้ยงไม่รอดแล้ว
อ่า
เยอะมากครับ
อืมดกมากอะค่ะ
อร่อย
ใช่ โอ้
ผล งานของไทย โดยคนไทย เพื่อคนไทย สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ เพื่อเกษตรกรไทย จะได้แข็งแรง สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ เพื่อเกษตรกรไทย จะได้แข็งแรง